แนวทางใหม่ของการรักษามะเร็งด้วยไวรัส สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับคำผางพงษ์เจ้าทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท4ไล้ฟ์ประเทศไทยคลิปนี้ผมนำเอาสาระเกี่ยวกับเรื่องของการรักษามะเร็งด้วยภูมิคุ้มกันผมไปเจอเรื่องราวของการรักษามะเร็งด้วยภูมิคุ้มกันโดยการใช้ไวรัสมาร่วมรักษาเป็นภูมิคุ้มกันบำบัดชนิดหนึ่งไวรัสนี้เป็นอะไรที่เราคุ้นเคยกันดีในเรื่องของการทำให้เกิดเป็นโรคระบาดโรคติดต่อแต่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าเขานำเอาไวรัสมาใช้ในการรักษามะเร็งได้แล้วซึ่งผมเห็นว่ามันเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจสำหรับคนที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับการรักษามะเร็งนะครับก่อนอื่นเรามารู้จักพื้นฐานของมะเร็งกันก่อนเนาะมะเร็งนะครับเกิดจากเซลล์ปกติของร่างกายนี่แหละนะครับอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยเซลล์ปกติในร่างกายของเรานี่แหละมันเกิดการกลายพันธุ์เกิดการกลายพันธุ์ในเรื่องของการแบ่งตัวการขยายจำนวนมันอยู่เหนือการควบคุมของร่างกายถือว่ามันมีชีวิตอีกชีวิตหนึ่งที่มีอิสระในการเติบโตอยู่ในร่างกายของผู้ป่วยนะครับสำหรับมะเร็งนะครับมะเร็งนี้จะเติบโตได้ถ้าภายในร่างกายนั้นมีภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่าภูมิคุ้มกันไม่ฉลาดโดยกรรมพันธุ์ทำให้ไม่รู้จักกับเซลล์มะเร็งเมื่อไม่รู้จักกับเซลล์มะเร็งก็ทำให้มะเร็งมีการเจริญเติบโตขยายเพิ่มจำนวนจนกลายเป็นก้อนเนื้อมะเร็งในที่สุดนะครับการรักษามะเร็งด้วยการผ่าตัดฉายแสงหรือทำคีโมก็แล้วแต่นะครับไม่สามารถที่จะนำเอาเซลล์มะเร็งออกจากร่างกายได้หมดดังนั้นนะครับจึงทำให้ผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นมะเร็งรอบ2ได้นะครับยกเว้นว่าใครที่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันหรือว่าเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของตัวเองเพิ่มขึ้นมาได้คนนั้นแหละนะครับจะมีโอกาสที่จะหายจากมะเร็งโดยถาวรเนื่องจากภูมิคุ้มกันเท่านั้นที่จะฆ่ามะเร็งให้ตายได้สนิทนะครับปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีล้ำสมัยมีการนำเอาภูมิคุ้มกันมาใช้บำบัดมะเร็งหรือว่ารักษามะเร็งเรียกว่า Cancer Immunotherapy หนึ่งในหลายรูปแบบของการรักษาด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดนั่นก็คือการใช้ไวรัสนะครับเข้ามาร่วมในการรักษามะเร็งไวรัสตัวนั้นนะครับมีชื่อว่า Oncolytic virus นะครับเป็นไวรัสที่ถูกดัดแปลงมาเพื่อชี้เป้าหมายและก็ทำลายเซลล์มะเร็งได้แบบเฉพาะเจาะจงโดยที่ไม่ได้ทำอันตรายต่อเซลล์ปกติของร่างกายเหมือนกับการรักษาโรคมะเร็งไม่ว่าจะเป็นการใช้แสงหรือทำคีโมบำหรือทำเคมีบำบัดก็แล้วแต่สองวิธีการนั้นเป็นการทำลายเซลล์ปกติของร่างกายไปด้วยเป็นการทำลายเซลล์ภูมิคุ้มกันไปด้วยแต่วิธีการใช้ไวรัสนี้นะครับมันจะเฉพาะเจาะจงไปเลยเฉพาะเซลล์ที่เป็นมะเร็งเท่านั้นนะครับขั้นตอนทำงานของ Oncolytic virus นะครับนั่นก็คือ มันจะเข้าไปจับกับเซลล์มะเร็งเหมือนกับการติดเชื้อไวรัสทั่วไปแล้วก็ขั้นตอนของการจำลองตัวเองของไวรัสมันก็เกิดขึ้นไปตามปกติเหมือนกับการติดไวรัสทั่วไปเช่นกันท้ายสุดเมื่อมีการจำลองจำนวนของไวรัสมากเต็มที่มันก็จะระเบิดเซลล์มะเร็งให้แตกสลายออกเพื่อเป็นการแพร่พันธุ์ของไวรัสซึ่งในที่สุดก็จะทำให้เซลล์มะเร็งตายนะครับจุดเด่นนะครับจุดเด่นของการใช้ไวรัสชนิดนี้ก็คือมันจะไม่ทำอันตรายเซลล์ปกติของร่างกายนะครับเป้าหมายที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเน้นไปที่เซลล์ที่ผิดปกติหรือเนื้องอกที่ผิดปกติเท่านั้นเองนะครับนั่นคือหลักการทำงานของไวรัสนะครับทีนี้มันจะมาเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันตอนไหนนะครับก็ถึงตอนนี้แหละครับคือในขณะที่ไวรัสเข้าสู่เซลล์ขบวนการการอักเสบก็จะเกิดขึ้นภายในเซลล์นะครับเมื่อเซลล์เกิดการอักเสบมันก็จะเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ออกมาทำหน้าที่นะครับโดยภูมิคุ้มกันจะมุ่งไปยังตำแหน่งที่มีการอักเสบนั่นก็คือตรงจุดที่เป็นเซลล์มะเร็งนั่นเองนี่ก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของ NK เซลล์ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ไม่จำเพาะและกระตุ้นการทำงานของ T killer cell เซลล์นักฆ่าโดยธรรมชาติของ T cell ซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันชนิดแบบจำเพาะให้ออกมาทำหน้าที่ในการกำจัดเซลล์มะเร็งนะครับนี่คืออีกหนทางหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้รวมถึงตัวผมด้วยนะครับพอผมรู้นะครับผมก็อยากจะนำมาแชร์ให้กับคนที่สนใจช่องทางของการรักษามะเร็งอีกหนทางหนึ่งการรักษาด้วยไวรัสมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่มนุษย์พยายามศึกษาและก็หาวิธีสู้กับมะเร็งเพื่อให้หลีกหนีกับคำว่ามะเร็งรักษาไม่หายให้กลับมาเป็นมะเร็งรักษาหายได้ในทุกระยะนะครับการรักษาด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดชนิดที่เอาไวรัสมารักษานี้หัวใจหลักก็คือไวรัสชนิดนี้จะจับเฉพาะเซลล์ที่เป็นมะเร็งมันจะไม่ทำอันตรายต่อเซลล์ปกติของร่างกายและมันก็จะเป็นการกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันได้รู้จักกับเซลล์มะเร็งด้วยเป็นตัวชี้เป้าว่านี่คือส่วนที่ผิดปกติของมะเร็งที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับค่าใช้จ่ายนั้นครับการทำแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นภายในห้องแลบเกิดขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญมีห้องแลบในการที่จะรักษาผมว่าค่าใช้จ่ายก็ต้องสูงอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับการรักษามะเร็งด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับอีกทางเลือกหนึ่งที่ราคาถูกและใช้ร่วมกับการรักษามะเร็งแบบดั้งเดิมนั่นก็คือผ่าตัดใช้แสงทำคีโมติดตามมาด้วยการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มภูมิคุ้มกันได้สูงสุดโดยเฉพาะการเพิ่มขึ้นของ Natural Killer Cell หรือว่า NK Cell เซลล์ที่ใช้สำหรับสู้มะเร็งนั้นเพิ่มได้สูงถึง 437% นะครับการเป็นมะเร็งก็ต้องอยู่ในความดูแลของหมอนะครับการรักษาที่โรงพยาบาลมันเป็นการหยุดยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดี และก็ยิ่งดีไปกว่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าผู้ป่วยสามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้เพื่อที่จะไปช่วยกำจัดเซลล์มะเร็งที่เล็ดลอดจากการรักษาทั้ง3แบบนี่คือโอกาสดีๆนะครับสำหรับใครนะครับสนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์คุณก็สามารถที่จะคลิกสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ4ไล้ฟ์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
4ไล้ฟ์ Transfer Factor is clinically proven to activate the immune system within 2 hours. Transfer factors aren't vitamins, minerals, or herbs. They are molecules that transfer immune memory and knowledge from one cell to another. They teach your immune system to recognize, respond to, and remember potential threats. 4ไล้ฟ์ Transfer Factors provide vital information and education to your immune system. Let's follow the path of transfer factors through the body as they raise your immune IQ. First, the capsule travels down your esophagus to the stomach. There, it dissolves, and the individual transfer factor molecules are released. The transfer factor molecules enter the intestines, where they encounter groups of immune cells called Peyer's patches. Peyer's patches are concentrated centers of immune cells, and this is where 4ไล้ฟ์ Transfer Factor begins educating your immune system. They support many different kinds of immune cells, such as natural killer cells, T cells, B cells, macrophages, and more. When the transfer factors encounter an uneducated immune cell, they enter and educate that cell so it can better recognize, respond to, and remember health threats. From there, the newly educated cell creates more transfer factors to place on its surface. As educated immune cells come into contact with uneducated immune cells, they pass their immune system knowledge to those cells. The education spreads cell to cell until it reaches a lymph node, a concentrated source of immune system cells. Here, the educated cells work quickly to transfer their immune system knowledge, and soon all the cells in the lymph node have transfer factors to pass to the rest of the immune cells in your body. This transfer of immune knowledge spreads throughout the body until your entire immune system is fortified by transfer factors, making for a smarter and more vigilant immune system. Try 4ไล้ฟ์ Transfer Factor products today to raise your immune IQ.